สวัสดีครับ นี่ก็เป็นการรีวิวเครื่อง 20 แรง Yamaha นะครับ ของอู่ช่างกล้าออโต้ซาวนะครับ ปลายนิ้วนะ เป็นการสตาร์ทนะครับสามารถ เห็นนะครับ โอ้โห เดินนิ่ม นิ่มกิ๊บ ดูนะครับ น้ำออก โอ้โห แล้วดูเรือที่เราเอามานะครับ เป็นเรือ 20 ฟุตอู่ช่าง pong marine นะครับ สวยสดงดงาม นะ มากัน2คนสัมภาระนี่ กระติก110 ลิตรครับ แล้วก็เปิด ห้องเหยื่อเป็นด้วย
เปิดห้องเหยื่อเป็นด้วย
ถือว่าน้ำหนักโอ้โห มากมายเลยทีเดียว แต่ว่าสามารถ พาเรามา อันนี้เราอยู่ หินใหญ่นี่ก็ประมาณ 16 โล อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่เกียร์ก็ปลายนิ้วสัมผัสกันนะครับ นะ ปึ๊บ โอ้ปลายนิ้วเดี๋ยวลืมว่าต้องใช้ปลายนิ้วครับ ใส่เกียร์มันง่ายนะ แงะ ปะ ง่ายไหม ออกตัวนะครับ นี่นะครับ แค่บิดเบาๆ โอ้โห ยอด ไปดูความเร็วเรือกันนะครับ
ไปเลย
นี่คือ 20 แรงนะครับ กับ
เรือ20 ฟุต
ไง ดูหน้าด้วยครับ ไงเครื่องสุดยอดครับ แบกเรือ 20 ฟุตไหวครับ ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนเชื่อผม ราคาขนาดนี้ โคตรถูก ไปเลย
ครับ
พอแล้ว